ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะคะ แล้วก็จำนวนคละนะคะจากคาบที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนนะคะ ซึ่งจะเป็นเศษส่วนแท้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเศษส่วนเกินด้วยนะคะ ในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของจำนวนคละ นักเรียนยังจำจำนวนคละได้ไหมคะจำนวนคละก็คือจำนวนที่รวมกันนะคะของจำนวนนับแล้วก็เศษส่วนแท้นะคะ รวมด้วยกันตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นจำนวนนับนะอย่างเช่นหนึ่งเศษสามส่วนแปดบวกด้วยสองเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ มันก็จะคือจำนวนคละนะคะ ซึ่งวิธีการหานะคะ ไม่ได้แตกต่างนะคะจากการบวกลบเศษส่วนปกตินะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของจำนวนคละนะคะ เราสามารถทำได้สองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็คือให้นักเรียนอ่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะอ่า ให้นักเรียนเปลี่ยนจากจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกิน ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ ก็โดยการนำอะไรคะนำตัวข้างล่างก็คือแปดไปคูณกับหนึ่งอ่าแปดคูณหนึ่งแล้วก็บวกเศษด้านบนก็คือบวกด้วยสามส่วนก็คือตัวเดิมคือเลขแปด แปดคูณหนึ่งเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ อีกจำนวนหนึ่งก็เปลี่ยนนะคะสิบสองคูณสอง เท่ากับยี่สิบสี่บวกห้าเท่ากับยี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบสองนะคะ เราก็จะได้สองจำนวนนะคะ ก็คือสิบเอ็ดส่วนแปดแล้วก็ยี่สิบเก้าส่วนสิบสองนะคะ แล้วเราก็นำสองจำนวนนี้นะคะนำส่วนมาเป็นยังไงคะนักเรียน คอรนอนะคะ ก็ทำเหมือนกับชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราก็นำส่วนนะคะก็คือแปดกับสิบสองของเรานะคะ หาคอรนอ ตั้งหารสั้นนะคะสี่หารแปดได้สอง สี่หาร อ่าสี่หารสิบสองได้สามนะคะ ดังนั้นหารต่อไม่ได้ก็จับมาคูณกันสี่คูณสองเป็น แปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่ได้คอรนอออกมาเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นทำส่วนของเราให้เท่ากับยี่สิบสี่เราก็ย้อนกลับมานะคะ อ่านำมาคูณกันนะคะสิบเอ็ดส่วนแปดคูณอะไรนะคะ ให้ส่วนเท่ากับยี่สิบสี่ก็คือคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนตัวหลังก็เช่นเดียวกันนะคะยี่สิบเก้าส่วนสิบสองก็คูณด้วยเศษสองส่วนสองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสามสิบสามส่วนยี่สิบสี่บวกด้วยห้าสิบแปดส่วนยี่สิบสี่นะคะ ได้ออกมาเป็นเศษเกินนะคะยี่สิบเอ็ดส่วนโทษค่ะเก้าสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะ แต่เวลาตอบไม่นิยมตอบให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ดังนั้นต้องเปลี่ยนกลับนะคะ เราก็นำตัวส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือยี่สิบสี่ตัวนี้ค่ะ หารเก้าสิบเอ็ดนะคะ เอาไปหารมันไม่ลงตัวถูกไหมคะอ่าดังนั้นไม่ลงตัวก็เอายี่สิบสี่ไปหารเก้าสิบเอ็ดได้เท่ากับสามนะคะ ลบกันนะคะ กับผลคูณเมื่อกี้อ่า อ่าสิบก็เหลือเท่ากับสิบเก้าก็เป็นเศษไว้ด้านบนส่วนก็คือส่วนตัวเดิมคือยี่สิบสี่นะคะอ่านะคะเปลี่ยนกลับได้นะคะนี่เราเรียนมาแล้วในชั้นป ห้า ด้วย อ่าอีกหนึ่งวิธีนะคะอีกหนึ่งวิธี เราก็เรียนมาแล้วนะคะอ่า อีกหนึ่งวิธีวิธีการที่สองนะคะก็อ่า กรณีนี้นะคะเราจะช่วยลดในอ่าช่วยลดจำนวนนะคะที่มันอ่าเวลาเราคูณกันแล้วมันจะเพิ่มจำนวนอ่าจำนวนเยอะๆนะคะจำนวนมันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเราจะใช้วิธีการที่สองนะคะอ่ามาดูตัวอย่างอย่างเช่นหนึ่งเศษสามส่วนแปดบวกด้วยสองเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ อ่าปกติแล้วถ้าเราทำให้เป็นเศษเกินก็คือแปดคูณหนึ่งเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดส่วนแปดถูกไหมคะอ่าอันนี้นะคะสิบเอ็ดส่วนแปดถ้าเราทำเป็นเศษเกินตัวหลังก็เช่นเดียวกันสิบสอง สองเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกอันนี้ก็คือ อ่าเป็นยี่สิบเก้าส่วนสิบสองนะคะ แต่เราไม่ทำอันนี้นะคะเราใช้วิธีการแยกนะคะแยกจำนวนนับนะคะจำนวนนับก็คือเลขหนึ่งกับเลข สองอ่ะแยกออกมานะคะ แยกออกมาเห็นไหมคะนี่เขาแยกให้เห็นแล้วแยกหนึ่งออกมาแยกสองออกมา อ่ะแยกออกมานะคะแล้วนำเฉพาะจำนวนนับอ่ะมาดู นำเฉพาะอ่ะจำนวนนับนั้นมารวมกันนี่เขาแยกออกมาให้เราเห็นนะคะแยกหนึ่ง อ่ะหนึ่งบวกด้วยเศษสามส่วนแปดมีค่าเท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนแปดสองบวกเศษห้าส่วนสิบสองมีค่าเท่ากับสองเศษห้าส่วนสิบสองนะคะแยกมันออกมาแล้วนำมันมารวมกันนะคะหนึ่งบวกกับสองได้เท่ากับสามแล้วก็บวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นในพจน์ของเศษส่วนนะคะที่เหลือนี้ก็จะเป็นในเฉพาะเศษส่วน เรานำเฉพาะเศษส่วนตรงนี้ ไปคิดนะคะหาวิอ่ะหาคำตอบเหมือนกันบวกลบเศษส่วนปกติโดยนำส่วนมาหาอะไรเหมือนเดิมก็หาคอรนอนะคะได้ออกมาเท่ากับยี่สิบสี่เราก็ทำด้านในเหมือนเดิมนะคะทำส่วนให้เท่ากับยี่สิบสี่แล้วพอส่วนเท่ากันแล้วเราก็บวกกันด้านในได้นะคะด้านในบวกกันได้เท่ากับสิบเก้านะคะส่วนยี่สิบสี่ข้างนอกซึ่งมีจำนวนนับเมื่อกี้เราทำเอาไว้แล้วค่ะก็คือสามถูกไหมคะนำมาบวกกันก็มีค่าเท่ากับสามเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ซึ่งอ่าซึ่งเห็นแล้วว่าทั้งสองวิธีเป็นยังไงคะได้คำตอบที่เท่ากันใช่ไหมคะอ่า ผลลบก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือผลลบนะคะเขาใช้วิธีการอ่ะดึงตัวอ่าดึงอ่าจำนวนออกมานะคะก็คือดึงสองกับดึงหนึ่งออกมานะคะอันนี้เขาดึงออกมานะคะ อ่าเอามาลบกันเสร็จแล้วนำมาอ่าโทษค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ดึงนะคะอ่ะโทษค่ะ อันนี้เขาใช้วิธีการคูณนะคะ คูณให้มันอยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ อ่าสิบห้าคูณสองเป็นสามสิบบวกสิบเอ็ดเป็นสี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้ก็สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสองนะคะ บวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะคะ อ่านำสิบห้ากับสิบสองมาหาคอรนอออกมาได้เท่ากับ หกสิบนะคะ ดังนั้นทำส่วนให้เท่ากับหกสิบนะคะ อ่า ก็จะได้จำนวนที่เยอะนะคะ ถ้าไม่ทำเห็นไหมคะ อันนี้มันจะได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ของแต่ละตัวหนึ่งร้อยหกสิบสี่ลบด้วยแปดสิบห้าส่วนด้วยหกสิบลบกันออกมาได้เจ็ดสิบเก้าส่วนหกสิบและยังต้องมาเปลี่ยนกลับให้อยู่ในรูปของจำนวนคละอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถแยกจำนวนนับออกมาได้นะคะ เหมือนอวิธีที่สองอันนี้เป็นวิธีวิธีที่สองนะคะ เราแยกสองกับหนึ่งออกมา ออกมาลบกันนะคะอ่าแล้วก็บวกด้วย สิบเอ็ดส่วนสิบห้าเอาเฉพาะอ่าเอาเฉพาะตัวเศษส่วนมาลบกันแล้วนะคะ ทีนี้อ่ามันจะได้น้อยลง อ่าสิบเอ็ดส่วนสิบห้าลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ อ่าเราก็ไปทำเหมือนเดิมนะคะ หาคอรนอเท่ากับหกสิบนะคะ แต่ว่าตัวเลขมันจะน้อยลงด้านบนเห็นไหมคะ อ่าคูณกันออกมานะคะ ทั้งสองจำนวนก็จะได้เท่ากับสี่สิบสี่ส่วนหกสิบลบยี่สิบห้าส่วนหกสิบได้ออกมาคือสิบเก้าส่วนหกสิบนะคะ ลบกันเสร็จแล้วได้เท่านี้บวกกับหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนหกสิบนะคะอ่าถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ในช่องที่เวลาที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะจำนวนของเรามันจะไม่เยอะเหมือนกับทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ อ่า สรุปบทเรียนนะคะ อ่าการบวกลบจำนวนคละนะคะมีวิธีการทำได้สองแบบด้วยกันนะคะวิธีแรกนะคะอาจจะเขียนจำนวนคละนะคะให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบนะคะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนหรือวิธีที่สองนะคะ อ่านักเรียนอาจจะนำจำนวนนับนะคะบวกกับจำนวนนับและเศษส่วนบวกกับเศษส่วนนะคะทำได้ทั้งสองวิธีนะคะเอาที่นักเรียนถนัดอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างกัน ครูยกตัวอย่างในเรื่องของการหาผลลบนะคะอันนี้ครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของ อ่าแยกจำนวนนับออกมาลบกันนะคะถ้าทำให้มันเป็นเศษเกินตัวเลขมันจะเยอะมันได้ร้อยกว่าถูกไหมคะถ้าคูณกันแล้วถูกไหมอ่าดังนั้นครูขอทำเป็นอ่าครูแยก อันนี้เท่ากับนะคะมันก็จะเขียนยากนิดนึงนะคะนักเรียนอ่าครูจะแยกออกมานะคะอันแรกก็จะเป็นแปดลบกับ สี่ถูกไหมคะอ่านี่คือครูเอาจำนวนนับสองตัวออกมาแล้วนะคะตรงนี้เป็นบวกนะคะตัวข้างอ่าเศษก็คือสิบเอ็ดส่วน สิบสองนะคะลบด้วยเศษห้าส่วน เก้า อ่านักเรียนก็เป็นยังไงคะอ่าตัวหน้านะคะอ่า ตัวหน้าแปดลบสี่ก็มีค่าเท่ากับสี่บวกด้วยตัวนี้นะคะนักเรียนก็ไปหาคอรนอมานะคะสิบสองกับเก้าคอรนอคือเท่าไหร่คะหาคอรนอออกมาได้เท่ากับครูไปหาในเศษกระดาษมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสามสิบหกดังนั้นตรงนี้จะต้องทำส่วนให้เท่ากับสามสิบหกก็หาตัวมาคูณสิบสองคูณอะไรได้สามสิบหก คูณสามก็คูณสามส่วนสามเข้าไปใช่ไหมคะอันนี้ได้แล้วหนึ่งจำนวนลบด้วยอีกจำนวนหนึ่งเศษห้าส่วนเก้า เก้าคูณด้วยอะไรได้สามสิบหก เก้าคูณ สี่เราก็คูณสี่ทั้งอ่าบนและล่างนะคะอันนี้ดึงลงมา บวกด้วยตัวแรกสิบเอ็ดคูณสามเป็น สามสิบสามส่วนสามสิบหกมันเขียนยากนิดนึงนะคะลบด้วย ห้าสี่เป็นยี่สิบส่วน สามสิบ หกอ่า จะเสร็จแล้วนะคะบรรทัดอ่าครูเขียนบรรทัดเอ่อ อ่าตรงนี้ อ่าได้ออกมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นสี่บวกด้วย สามสิบสามลบยี่สิบก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสามส่วนด้วย สามสิบหก ตรงนี้บรรทัดนี้ไม่น่าจะพอแล้วดังนั้นเอาสองตัวนี้มาบวกกันก็จะตอบเท่าไหร่คะ สี่เศษสิบ สามส่วน สามสิบหกได้เลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนกลับให้มันอยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะเพราะมันเป็นอยู่แล้วถูกไหมคะอ่าสำหรับครูนะคะ ครูคิดว่าวิธีนี้ง่ายกว่านะคะอ่าแต่บางคนบอกว่าเปลี่ยนเป็นเศษเกินง่ายกว่าครูคะก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นะคะอ่า สองจุดเจ็ด อ่านี่ในเรื่องของการบวกนะคะนักเรียนอาจจะอ่าถ้าครูนะคะสมมติครูทำให้ดูครูจะจับเอาสองมาบวกกับสามก่อนเลย อ่าเสร็จแล้วก็บวกด้วยอะไรคะ เศษหนึ่งส่วน สี่ บวกด้วยเศษสองส่วนสาม อ่านะคะ ออกมาได้เท่ากับห้า บวกตัวหน้านะคะบวกตัวหลังเราก็ไปหาคอรนอสี่กับสามคอรนอคือสิบสองถูกไหมคะอ่านี่ครูคิดแล้ว ก็คูณอ่าสี่ก็คูณด้วยอ่านี่ก็คูณด้วยเศษสามส่วนสามตัวหลังก็ เศษสองส่วนสามก็คูณด้วยอะไรคะ สี่ส่วนสี่ ออกมาเท่ากับห้า บวกด้วยหนึ่งคูณสามเท่ากับสามส่วนสิบสองบวกด้วย สองคูณสี่เป็นแปดส่วนด้วยสิบสอง ดังนั้นออกมานะคะเราจะได้คำตอบแล้วห้าบวกด้วย สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะคะดังนั้นตอบได้หรือยังคะนักเรียนอ่านักเรียนก็ตอบ อ่าห้าเศษสิบเอ็ดส่วน สิบสองอ่าง่ายไหมคะ อ่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ฟังจนจบนะคะคิดว่าแบบฝึกหัดนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะน่าจะทำได้ทุกข้อเลยนะคะนักเรียนค่อยนักเรียนค่อยๆทำนะคะค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะคะคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ